สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กินข้าวกันค่ะ ข้าวกลางวันกันนะคะ วันนี้มีผักเสี้ยนดองค่ะ กระถินมะระ กระเจี๊ยบหน่อไม้ หมูทอดค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาช่อนค่ะน้ำพริกปลาช่อนอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคน ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องค่ะ มีข้าวเหนียวหนึ่งกล่องนะคะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน กินข้าวกับข้าวเหนียวด้วย มีข้าวเหนียวสวยๆค่ะนี่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวพวกใหม่สวยมาก น่ากินไหมคะ กินข้าวเหนียวกับ น้ำพริกปลาช่อนค่ะ หมูทอด หมูทอดน่ากินไหมคะ หมูทอดแซ่บกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก แล้วก็น้ำพริก ปลาช่อนค่ะ น้ำพริกปลาช่อนนะคะ น้ำพริกปลาช่อนค่ะคั่วแล้วค่ะ พริกปลาช่อนแล้วก็กระถินค่ะ มีกระถิน มีมะระนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ กระเจี๊ยบด้วย หน่อไม้ต้มด้วยค่ะ สีที่เสียขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ ผักเสี้ยนดองค่ะทุกคน ผักเสี้ยนดองเจ้านี้อร่อยมาก กินผักเสี้ยนดองกันนะคะ ผักเสี้ยนดองค่ะทุกคน ผักเสี้ยนดองกินกับน้ำพริกปลาทูปลาช่อนนะคะ กินกับน้ำพริกปลาช่อนค่ะ น้ำพริกปลาช่อนแซ่บๆจ้า น่ากินไหมคะ ทำละเอียดมาก คั่วด้วยค่ะ คั่วแล้วด้วย ตำเสร็จแล้วก็คั่วค่ะ น้ำพริกตำแล้วก็คั่ว จะได้ไม่เสียเร็วนะคะ ถ้าเราไม่คั่วแล้ว อาหารมันจะเสียไวค่ะ ถ้าเราคั่วอาหารมันจะไม่เสียไวนะคะ เก็บไว้กินได้2 วันได้ค่ะ ถ้าเราไม่คั่วนี่แบบถึงกลางวันแบบตอนเย็นก็กินไม่ได้แล้วค่ะ จะไม่ดีแล้วรสชาติจะไม่อร่อย ถ้าเราคั่วนี่มันจะกินได้นานค่ะหลายวันค่ะ กระถินนะคะกระถินอ่อนๆค่ะ ต้มหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ต้ม ดอกกระเจียวที่เหลือเมื่อวานนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบ มะระขี้นกค่ะ กินมะระขี้นกกันนะคะ กระถินสวยมากค่ะทุกคน หมูทอดก็น่ากินมากค่ะ หมูทอดสวยมาก นี่น้ำพริกแมงดา ปลาช่อนนะคะ วันนี้กินปลาช่อนค่ะ ใส่แมงดาด้วยค่ะ น้ำพริกปลาช่อนใส่แมงดานะคะ วันนี้อร่อยมาก น้ำพริกปลาช่อนแมงดาค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดองแสนอร่อยมาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ มะระนี่มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ คนที่เป็นเบาหวานกินแล้วดีมากค่ะ บำรุงเลือดได้ เป็นเบาหวานก็ลดได้ค่ะความดันเบาหวานกิน